อรุณสวัสดิ์แห่งวันทุกคนเนี่ยกลับมาเจอกับเซนแล้วนะ ใช่เรากลับมาเจอกันอีกแล้ว ก็วันนี้อยากมาทำแบบทดสอบอีกแล้วค่ะ รู้สึกสนุกกับเดกับตอนเล่นกุญแจกลางใจก็ มาเล่นอันนี้อีกไหม อันนี้จากเพจ นี้เลย อืม เขาบอกว่ามาเล่น บอกได้แล้วว่าแอดมีน้ำตาไปทดสอบจิตใจ เราเมื่อเราเข้าไปที่บาร์ลับ เราจะได้ค็อกเทลแบบไหน feel เหมือนเราทำงานเหนื่อยๆนั่ง chill เพื่อคุยชีวิตบอกได้เลยว่าแปลกใหม่มาก ไม่เคยเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับค็อกเทลเลย จะมาเล่นแบบทดสอบนี้ อืม มา หนูลองหน่อยเนาะ ถ้าใครอยากเล่นก็เดี๋ยวหนูทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างได้เลยนะ มาลองเล่นหน่อย อุ้ยมีเพลงด้วย น่าสนใจอยู่นะ เฮ้อโหดไปอีกวัน ไปนั่งสักที่ก่อนกลับบ้านแล้วกัน คุณเข้ามาที่บาร์แห่งหนึ่ง บาร์แห่งนี้เป็น หนึ่งบาร์ชื่อดังรีวิวแน่น สองบาร์ลับสงบไม่ค่อยมีคน สามบาร์ที่คุณเคยมากับคนรู้จัก ถ้าเป็นเซเหรอ ขอเลือกบาร์ลับสงบเนาะ ถ้าเป็นเซก็คงเลือกบาร์ลับแบบสงบไม่ค่อยมีคนค่ะอยากอยู่คนเดียว สิ่งแรกที่คนให้ความสนใจคือ หนึ่ง การตกแต่งร้าน สอง คนในร้าน สาม เสียงดนตรีประกอบ สิ่งแรกเข้ามาเหรอ ถ้าสิ่งแรกที่เซรู้สึกสนใจ ก็คงเป็นการตกแต่งร้านค่ะ บรรยากาศในร้านแบบใด หนึ่ง ตกแต่งเรียบหรู สอง แสงสีจัดเต็มพร้อมปาร์ตี้ สาม แปลกใหม่ไม่เหมือนใคร อืม หนูไม่ชอบเสียงแบบเยอะเกินไปก็เอาเรียบหรูแล้วกันเนาะ ชอบอยู่เงียบๆค่ะ กรุณานั่งลงข้างเคาน์เตอร์ ทักทายบาร์เทนเดอร์ที่คุณไม่เคยพบหน้า สวัสดีค่ะ เฮ้ยชอบภาพอ่ะ เฮ้ยดูดีนะแก ชอบชอบชอบ ได้ได้ได้ บาร์เทนเดอร์ถามว่าวันนี้คุณอยากดื่มอะไร วิสกี้ จิน วอดก้า รัม หนูไม่เคยดื่ม หนูไม่เคยดื่ม ต่อให้อายุเกินแล้วก็ไม่ดื่มเหล้า ไม่ดื่มเลย แต่ชื่อที่ได้ยินบ่อยๆก็คงจะเป็น อืม ถ้าเป็นหนูคงจะเป็นอะไรดีอะ คำถามคือวิสกี้คืออะไร นั่นสิ วิสกี้จินวอดก้าลัม มันคืออะไร หนูควรกินอะไรดี เดี๋ยวหาข้อมูลแป๊บนึงนะ โอเค หลังจากที่หนูไป search Google มา หนูเลือกจินดีกว่าเนาะ อย่างน้อยสีมันดูแบบทำเครื่องดื่มแบบคงไม่ถึงตุย เพราะว่าน่าจะคออ่อนเพราะเราไม่เคยกิน บาร์เทนเดอร์เริ่มชวนคุณคุยระหว่างที่ชงเครื่องดื่ม เขาถามคุณว่าถ้ามีเวลาหนึ่งวันสามารถทำอะไรก็ได้คุณเลือกอะไร หนึ่ง ดูหนังคนเดียวชิวๆ สอง กินข้าวกับครอบครัว สาม ใช้เวลากับคนรัก สี่ พาสัตว์เลี้ยงไปเที่ยว ห้า ปาร์ตี้กับเพื่อนฝูงเหรอ อืม ถ้าเป็นตัวเซมีเวลาว่างเหรอ ว่างสักวันหนึ่ง ดูหนังคนเดียวชิวๆนี่ทำบ่อย กินข้าวกับครอบครัวไม่เอาหนูชอบกินข้าวคนเดียว <laughs> ใช้เวลากับคนรัก อันนี้ใช้บ่อยค่ะ อันนี้ใช้บ่อยแล้วไม่เป็นไรเนาะ ปาร์ตี้กับเพื่อนฝูง หนูเกลียดการเข้าสังคม ก็คงจะเลือกเป็นพาสัตว์เลี้ยงไปเที่ยวเนาะ เพราะว่า ถ้ามีเวลาทำอะไรก็ได้ อะไรก็ได้เลย เราก็จะพาหมาเราไปเที่ยว แบบใช้ชีวิตแบบ activity บ้างนานๆที อยากพาลูกเราไปเที่ยวเนาะ เป็นแผนที่ดีนะ อืม ดีสิ นานๆทีจะพาลูกไปเที่ยว บาร์เทนเดอร์ถามคุณต่อว่าถ้าคุณเลือกเครื่องดื่มเพื่อทำให้มีพลังพิเศษได้คุณอยากมีพลังอะไร หนึ่ง อ่านใจ สอง ย้อนเวลา สาม ล่องหน สี่ เห็นอนาคต อืม ถ้าเซอ่านใจคนอื่นได้ มันก็เท่ากับว่าเราก็รู้สิว่าเขาว่าอะไรเราอ่ะ มันทำให้รู้สึกแบบอยู่กับคนอื่นยาก ย้อนเวลา ถ้าตามตรงถ้าจะย้อนเวลาไป มันก็คงมีเรื่องแย่เยอะ เราไม่อยากย้อนเวลากลับไปอ่ะ เพราะว่าย้อนไปเราก็แก้ไขอะไรไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่ามันอาจจะเกิดเอฟเฟกต์ลูกโซ่ สามล่องหนเหรอ อืมเธอจะล่องหนไปทำไมอ่ะ ไม่ใช่โจรปล้นธนาคารแก เห็นอนาคตเหรอ เห็นอนาคตก็ได้ค่ะ หนูจะไปซื้อหวย ใช่ค่ะ หนูอยากได้พลังเห็นอนาคตเพื่อไปซื้อหวย เพราะว่าหนูต้องการรวย แต่ก็ถ้าเห็นอนาคตที่น่าเศร้าก็ อย่างน้อยหนูจะควบคุมให้มันไม่เห็นนะกันนะคะ อย่างน้อยหนูก็เอาไปซื้อหวยค่ะ งั้นลองดื่มอันนี้ดูสิ หืม หนูดื่มอะไร ถ้าผมบอกว่าแก้วนี้ไม่อร่อยคุณจะเลือกดื่มไหมล่ะ อืม คุณอยากจะเลือกที่จะดื่มมันไหม หนึ่ง ไม่ดื่มดีกว่า สอง ชิมสักหน่อย สาม ดื่มเลยแปลกใหม่ ถ้าเป็นเซเหรอ ก็อร่อยคนเราไม่เท่ากันก็ชิมก็พอเนาะ ก็ชิมก็พอ ผมล้อเล่นมันอร่อยอยู่แล้วล่ะ อร่อยของคนเราไม่เท่ากันค่ะพี่ หืม สองทุ่มแล้วหัวหน้าทักมา โทรศัพท์ของคุณแจ้งเตือนเมลจากหัวหน้า ของคุณที่คอยให้ไปดูงานที่ต่างจังหวัดหนูขี้เกียจ คุณจะจัดทริปครั้งนี้อย่างไร หนึ่ง เลือกแผนที่จะ แวะเที่ยวตามทาง แวะตามที่เที่ยวต่างๆ หาประสบการณ์แปลกใหม่ เพลิดเพลินกับการเดินทาง สอง ออกเดินทางไปยังจุดหมายโดยทันที โดยไม่ต้องออกลอกลู่ลอกทางเพื่อให้จบงานเร็วที่สุด เลือกสองค่ะ หนูอยากกลับบ้านมาอยู่กับหมา คุณดูเหนื่อยนะ ลองหาเวลาให้ตัวเอง พักบ้างนะ อืม ดูเหนื่อยจริงๆ ถ้าคุณเลือกชีวิตในโคติได้คุณอยากใช้ชีวิตยังไง อืม หนึ่ง ชีวิตที่ สงบเรียบง่าย สอง ชีวิตโลดโผนอิสระ สาม ชีวิตในโลกอื่น ถ้าเป็นเซเหรอ ชีวิตอุดมคติเนาะ อุดมคติเท่ากับมันคงไม่ มันคงไม่เกิดขึ้นจริง อยากใช้ชีวิตต่างโลกค่ะ หนูอยากมีเวทมนต์ หนูอยากเป็นแวมไพร์ค่ะ หนูอยากเป็นแวมไพร์ จริงๆแล้วคุณก็อยากมีชีวิตเหมือนผมเลยนะ ต่างโลกเหรอคะ โอ้ชนหน่อยพี่ชาย เชิญ เย่ การที่คุณเข้ามาบาร์นี้ ทำให้คุณมีความสุขไหม มีเลยเฉยๆ หนูเฉยๆ หนูไม่ค่อยอะไรมาก แล้วสำหรับคุณคำว่าความสุขคืออะไร ความสุขของเซเหรอ อืม คงจะเป็น ไม่ต้องเศร้ามั้งคะ ขอแค่ไม่เศร้า มีทุกอย่างที่ต้องการก็พอแล้วค่ะ สำหรับเซคงจะเป็นแค่นี้แหละ ไม่ต้องเศร้ามีทุกอย่างที่ต้องการค่ะ ถ้ามีคนที่คุณรักมานั่งฟังเรื่องราวของคุณ คุณว่าค่ะ คุณคิดว่าเขาจะพูดอะไรกับคุณ อืม ถ้าเป็นเซเหรอ มาฟังเรื่องราวของเซเหรอ คงจะตอบว่า โอโอนะ ไม่หรอ ไม่สิ ต้องตอบว่า ถ้าเป็นอาจารย์คงจะบอกเซว่า โอโอนะ ร้องไห้ออกมาได้เลย เต็มที่ แล้วก็จบด้วยคำว่ากอดกอดนะ แล้วคงจะบอกเสียว่า หนูเก่งมากๆแล้ว ถ้าเป็นอาจารย์นะ เพราะว่าเซน่ะกดดันตัวเองหลายเรื่องมาก กดดันมากเกินไปจนแบบได้ยินคำแบบนี้บ่อยมากแทบทุกวัน ได้ยินบ่อยมากกับคำว่าโอ้โอนะร้องไห้ออกมาได้เลยเต็มที่ก่อนก่อนนะหนูเก่งมากๆแล้ว <laughs> อยู่ดีก็จะร้องไห้ฮะ จำไว้นะ ฮึ อืมคำเมื่อกี้เผลอกดเร็วไปหน่อย นั่นคือข้อความจากคุณ ก็ใช่ค่ะ หนูเก่งมากแล้ว ทำให้คุณรู้สึก ให้คุณที่กำลังรู้สึกแบบนี้อยู่ หืม คุณเมาแล้วนึกถึงเรื่องในอดีตถึงใครบางคน ผู้คนที่ทำให้คุณมีวันนี้คนนั้นคือใคร ก็คงตอบว่าอาจารย์ค่ะ อาจารย์คือสิ่งที่สำคัญสำหรับเซมาก สำคัญมากจริงๆ เพราะว่า มันมีหลายเรื่องที่หนักหนักมาก เป็นหลายเรื่องที่แบบ เก็บความแย่ต่างๆให้ตัวเองมาหลายปีก็ได้อธิบายกับใครสักคนก็ดีมากแล้ว แล้วคุณอยากกล่าวอะไรกับคนผู้คนเหล่านั้น คุณ มากมาก ค่ะขอบคุณมากๆที่เข้ามาในชีวิตให้เราได้ก้าวเดิน ในเส้นทางที่เราชอบ แล้วก็ขอบคุณที่ <laughs> เรียกไงดีล่ะ สนับสนุนสิ่งที่เรารักนะคะ คุณมองเห็นตัวเองเป็นสีอะไรหรอ อืมตอนนี้คงเป็นสีชมพูละ คำตอบเหรอ เพราะ กำลัง รัก <laughs> อ่านเองนะคะ เบร เดี๋ยวจะไว้ ตอนดื่มค็อกเทลแก้วสุดท้ายเสร็จอยู่ๆคุณก็เหลือบไปเห็นแก้วที่สะท้อนหน้าคุณ สีหน้าของคุณตอนนี้เป็นไงบ้าง น้ำตาคลอค่ะหนูจะร้องไห้ นั่นแหละค่ะน้ำตาคลอนิดนึง ฝากบอกอะไรกับตัวเองในอนาคตฝากไว้กับเราได้นะ อืม พี่สาวน่ะ โคตรเก่งเลย โหดจริง ก็คงอยากบอกวันนี้ค่ะว่าพี่สาวอ่ะโคตรเก่งเลย เพราะว่าตอนนี้หนูยังไม่เก่งอะไรขนาดนั้น ก็อยากขอบคุณตัวเองในอนาคตและตอนนี้ค่ะ คุณเรากำลังออกจากบาร์ บาร์เทนเดอร์มอบการ์ดให้คนเป็นของขวัญ การ์ดอะไรเอ่ย ไหนดูสิ ไหนหนูได้เครื่องดื่มอะไรเอ่ย อ่านไม่ออกอ่ะ <laughs> หนูลืมละเล่น หนูข้ามเลยได้ไหม เครื่องดื่มที่สีสดใส ที่ประกอบไปด้วยไวน์ขาว เตกิล่า น้ำผลไม้ บลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ ราสเบอร์รี่ และเลมอนโซดา เอ้ย อันนี้อร่อยนะ อร่อย อันนี้น่ากินได้ Summer Berry Sangria ถูกจัดว่าเป็นเครื่องดื่มที่มักเสิร์ฟในงานสร้างสรรค์ และเป็นที่นิยมในประเทศสเปน ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของเครื่องดื่มชนิดนี้ คุณเปรียบเสมือนค็อกเทลดังกล่าว คุณชื่นชอบในการอยู่ในที่ที่คุณรู้สึกสบายใจ หรือกับคุณหรือกับกลุ่มคนที่เป็นที่พักพิงทางใจ ด้วยค็อกเทลดังกล่าว ส่วนประกอบใน วัตถุดิบที่ดื่มได้ง่าย มีรสชาติกลมกล่อม เหมือนกับตัวคุณที่มักปรับตัวเข้ากับสังคมใหม่ๆได้ง่ายกว่าใครหลายคน แอบยากอยู่นะหนูแอบปรับตัวยากอยู่นะ ไหน ซูมมาอีกนิดนึงสิไม่เห็นลืมซูม คุณชื่นชอบที่จะช่วยเหลือผู้อื่น และทำให้ผู้อื่นมีความสุข อันนี้ใช่ค่ะ จนบางครั้งอาจเป็นตัวคุณเองที่ไม่สบายใจกับการตัดสินใจทำบางอย่างเพื่อผู้อื่น อันนี้ก็จริง จริง อันนี้จริง อย่าลืมหันมาให้ความสนใจกับตนเอง โดย โดยให้การมอบสิ่งที่ดีแก่ผู้อื่น ของคุณสมดุลกับการรักษาใจตัวเองด้วยนะ ค่ะ หนูจะพยายามให้สมดุลกันนะ ก็ถ้าถามว่าตอนนี้สมดุลไหม ก็ดีขึ้นเยอะเลย เพราะว่า ก็ถ้าดูในคลิปก็น่าจะรู้แหละสำหรับหนูใครเป็นคนสำคัญ และเขาให้หนูบอกว่า ไม่สิ แล้วเขาบอกให้หนูรักตัวเองมากขึ้นค่ะ บอกได้เลยว่ารักตัวเองมากขึ้นก็เพราะเขานี่แหละเนาะ <laughs> ก็ถ้าใครอยากเล่นก็เดี๋ยวหนูทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะคะ บอกได้เลยว่าเฮ้ยสนุกนะสนุกอีกแบบแล้วเราได้ระบายกับตัวเองด้วยว่า เรากำลังรู้สึกยังไงอยู่ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ก็ ถ้าใครอยากสนับสนุน VTuber ผู้ไร้รายได้ก็ กดลิงก์ donate หรือก็สแกน คิว อาร์ Code สนับสนุนหนูกันได้นะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอให้เป็นวันที่ดีนะ ก็ อย่าลืมรักตัวเองกันด้วยนะคะ